สวัสดีพี่น้อง ขึ้นมาใส่กะแล็บมื้อนี้ มาพบกันอยู่หัวไฮ่ปลายนาติดภูพี่น้องเอ้ย จะสิมาอันอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย <coughs> ว้าย เป็นไดพี่น้องไป เหยื่อมันก็เอามาสิดาใส่พี่น้อง เหยื่อ ไปพี่น้อง หาใส่กะแล็บ มื้ออื่นเดี๋ยวสิขึ้นมายามพี่น้องเอ้ย นี่กะหมาชาวบ้านเขาพี่น้องเอ้ย นี่กะเจ้าของเขาอยู่นี่แหละ อุ้ย ใส่เลาะฮ่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย สายฮ่องผายเขานี่ มันไหลลงมาแต่ภูพี่น้อง โอ้ โอ้ วันนี้ข้อยเห็นสาบงูอยู่เลยพี่น้อง สาบบักใหญ่เลย คาบมันอยู่ในถ้ำนี่ มันมีน้ำพร้อมพี่น้องนี่ น้ำอั้งอยู่ โอ้ เขียดหลายอะพี่น้อง เขียดก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำ มีแต่ฮอยหนูทั้งหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ หมานได้ไคอยู่มื้ออื่นเนาะพี่น้อง โอ้ นกพร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ นกกระโต่งพี่น้อง ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ภูบ้านข้อยก็ได้ <laughs> การอยู่พี่น้องเอ้ย นกกระโต่ง โอ้ เสือคือนี่แหละตัวนี้ พี่น้องเอ้ย ใส่คือนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้อยเสือในพี่น้อง เสือได้สองหลางแล้วพี่น้องเอ้ย รอเสือก่อน เฮ็ดต้องเลยซ้ำ โอ้ ได้ฮังมดแดงพร้อมพี่น้องหม่องนี้ โอ้ หนักตึงๆ พี่น้อง ฮังมดแดง ฮังใหญ่ พี่น้อง โอ้ ไก่ป่าพี่น้อง มันบินไปกี้นี่ โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง มันลงมากินข้าวเขาเจ้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ไก่ป่า หมาชาวบ้านเขาไล่ โอ้ ใส่คืนนี่พี่น้อง พี่น้อง มื้ออื่นมาลุ้นนำข้อยพี่น้อง มันละหมานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้า